อันนี้นะครับผมก็เป็นรถแตงโมนะครับผม น้ำหนักก็สี่ตันนะครับแตงโม นี่นะครับรถของผม กับ รถ หำเปียกซาวนะครับ ยางอะไรพร้อมครับ ตอนนี้เราก็ อยู่หน้าด่านนะครับผมตรงที่จะลงเขานะครับ เดี๋ยวเรารอ รอรถสิบล้อลงไปหมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยลงนะครับ เดี๋ยวรอรอรถสิบล้อลงนะครับ ทิ้งระยะห่าง สักประมาณสัก สิบนาทีนะครับทิ้งระยะห่างสักประมาณสักสิบนาที เดี๋ยวค่อยลงนะครับถ้าลงตามตูดรถสิบล้อนะครับ รถเราหนักๆนี่เบรกไม่แน่นอนครับถ้าลงตามตูดรถสิบล้อนะครับถ้าเบรกหนักนี่ รถหนักนี่ มีสิทธิ์เบรกไม่แน่นอนครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวรอรอรถสิบล้อลงไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ สิบล้อลงไปได้ประมาณสัก สักสิบนาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะลงเลยนะครับผม ที่เขาช่องตะโกครับ วันนี้ ไม่ต้องรีบนะครับผม ใส่เกียร์สองรอเลยครับ เกียร์สามนี่ มันลงไวหน่อยนะครับผม ผมว่าเกียร์สามลงไวหน่อย ส่วนผมเนี่ยจะลง ลงเกียร์สองนะครับผมเกียร์สองก็ จนสุดนู่นแหละ ตอนนี้รอบเครื่องก็อยู่เกียร์สองอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับรถวิ่งอยู่ประมาณสามสิบนะครับ อันนี้เราก็มา มาเจอช่วง ทางตรงแรกนะครับผม ก่อนข้ามสะพานนะครับผม อันดับแรกนะครับผม พอ ถึงสะพานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สะพานแล้ว สองพันห้าร้อย รอบ สามพัน รอบ เหยียบครับ สามพัน รอบเหยียบครับ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย รอบครับผม สองพัน รอบ สองพันห้าร้อย รอบ สามพัน รอบเหยียบครับ ลดลงมาเหลือ สองพัน รอบแล้วครับผม พันห้าร้อยรอบครับ สองพันรอบครับ สามพันรอบครับ เหยียบครับ เหยียบให้รถนะครับไม่ใช่แตะจึกๆครับเหยียบให้รถเลย อ่า หนึ่งพันห้าร้อยรอบใหม่ครับ สองพันรอบครับ สามพันรอบครับ ก็เกียร์สองนะครับผม ถ้าเกียร์สามรถหนักสี่ตันนี่มี มีน้ำตาไหลแน่นะพี่น้อง ผมบอกไว้เลยว่า มีน้ำตาไหลแน่ เราก็อีกอีกหนึ่งโค้งนะครับผม แล้วอีกหนึ่งโค้ง ถ้าลงเกียร์สองนี่ก็ลงลงสบายนะผมว่านะ สำหรับตัวผมนะลงเกียร์สองผมว่าลงสบายดี ช่วงนี้จะเป็นช่วงลงลงลึกนะครับนี่ โค้งขวานี่ลงลึกนะ อย่าประมาทครับ อ่า ใส่เกียร์สองรอเลยครับรถเราหนักเปิดไฟผ่ามานะครับถ้ามีรถตามหลังมาก็เปิดไฟผ่ามา ให้เพื่อนๆพี่ๆคนที่ร่วมทางเราหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงเกียร์สองนะครับผม ป่ะ สงสัยข้างหน้าน่าจะเป็น พี่สิบล้อนะครับผม แตะเบรกไปก่อนทีนึงครับ ไหลลงใหม่นะครับผมหนึ่งพันรอบนะครับ นี่เกียร์สองนะครับเกียร์สองนะครับ เบรกครับเบรก หนึ่งพันรอบครับลงใหม่ครับ หนึ่งพันสองร้อยครับ ตูดรถตู้แล้วครับ เบรกก่อนครับผม เราเบรกให้ช่วงจังหวะเว้นระยะห่างๆยาวๆ ขออภัยครับ ลืมปิดกระจก เอาไหมครับรถติดเลยมากเลยครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นใช้เกียร์หนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นใช้เกียร์หนึ่งแล้ว เนื่องจาก ยี่สิบล้อยังลงยังไอ้ลงไม่เสร็จนะครับ ผมก็ทิ้งระยะช่วงห่างแล้วแต่ก็ยังเจอรถสิบล้ออยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งเรื่อยๆนะครับผมเกียร์หนึ่งนะครับ ค่อยๆลากลงนะครับ แต่ โค้งนี้เป็น โค้งที่ปราบเซียนมากที่สุดนะครับที่เกิดอุบัติเหตุที่สุดนะครับโค้งที่เราผ่านมาเมื่อกี้ครับผมโค้งนี้แหละครับผม ที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้รถผมก็อยู่เกียร์หนึ่งอยู่นะครับผม พี่พี่สิบล้อยังยังลงไม่หมดนะครับ ข้างหน้าติดรถตู้ครับ รถหนักควรเว้นระยะห่างเยอะๆนะครับผมสำหรับ อ่าพี่ๆรถคอกของเรานะครับพี่ๆเพื่อนๆรถคอกของเรานะครับอย่าอย่าจี้เยอะนะครับ จี้เยอะอาจจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่ารถเราน้ำหนักน้ำหนักเยอะนะครับผม แค่ของก็สี่ตันแล้วพี่น้อง แค่ของก็สี่ตันแล้วนะครับผมน้ำหนักรวมรถปลาไปหกตันหกตันห้าเลยนะครับ อย่าจี้ตูดเยอะนะครับเว้นระยะห่างเยอะๆครับ ตอนนี้ผมใช้เกียร์หนึ่งครับ สองพันห้าร้อย รอบครับ แตะก่อนครับ ติดสิบล้อครับผม <coughs> ถ้าติดสิบล้ออย่างนี้ผมจะไม่แซงนะ เพราะว่ารถรถมันหนักอ่ะผมไม่แซงผมไม่กล้าแซงกลัวเอาไม่อยู่ ถ้าแซงไปแล้วมีรถสวนขึ้นมานี่ อาจจะ ไม่เป็นการดีนะครับ โอเคครับ เราก็ลงเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ